เรื่องเล่า เบล เสื้อมือสองของสาวชุดแดง เมื่อกลับมาถึงบ้าน เบลนอนไม่หลับ เธอยังคงนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ภาพและเสียงเหตุการณ์ต่างๆของหญิงชุดแดงยังคงวนเวียนอยู่ภายในใจของเธอ เบลข่มตาลงนอน ฉัน ฉันขอร้อง ช่วยฉัน เขายังไม่รู้ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในหูของเบล ตอนนี้เธอยืนมองเหตุการณ์ตรงหน้าได้อย่างชัดเจน ภาพที่ปรากฏในสมองชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เธอเห็นผู้หญิงในชุดเดรสสีแดงยืนอยู่ข้างทาง ใกล้กับป้ายรถเมล์ ข้างๆคือแฟนหนุ่มของเธอ เขาขับรถจอดให้เธอลง และตะคอกใส่เธออย่างรุนแรง ถ้ายังคุยไม่รู้เรื่องก็ออกไปสงบสติอารมณ์ข้างนอกก่อนไป เสียงของแฟนหนุ่มดังก้องในหูของเบล เธอเห็นตัวเองกำลังเดินกลับบ้านด้วยความเสียใจ เธอร้องไห้ไปตลอดทาง ภาพเบลอๆของชายหนุ่มร่างสูงที่จับเธอไป ลากเธอเข้าไปในป่า ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นก็คือ ดวงตาสีดำของชายคนนั้นกำลังมองเธออย่างเย็นชา ภาพทั้งหมดหายไป เบลรู้สึกสั่นเทา น้ำตาไหลออกมา เธอรู้ว่าตัวเองกำลังเห็นภาพความทรงจำของสาวชุดแดง เบลต้องช่วยเธอหาความจริง เบลตัดสินใจติดต่อตำรวจซึ่งเป็นญาติของเธอ เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตำรวจไม่เชื่อในตอนแรก แต่เบลยืนยัน เธอให้ข้อมูลรูปร่างหน้าตา เสื้อผ้า ในระบบพบว่ามีข้อมูลคนหายจริงๆ ตำรวจจึงยอมรับฟัง และเริ่มสืบหาข้อมูล เบลขอความช่วยเหลือจากเพื่อน เพื่อที่จะไปร้านขายของเก่า หาข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าของเสื้อ แต่เมื่อไปถึงร้านก็ได้ปิดไปแล้ว เบลไม่มีทางเลือก เธอต้องตามหาสถานที่ในภาพความทรงจำด้วยตนเอง เบลขับรถไปตามสถานที่ที่ปรากฏในภาพ ภาพของถนน ป้ายรถเมล์ ป่ารก เธอขับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอสถานที่ที่คุ้นเคย ที่นี่ ใช่ ที่นี่ เบลพึมพำ เธอรู้สึกหนาวเย็น ใจสั่น เธอลงจากรถ และค่อยๆเดินลึกเข้าไปในป่า เบลเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง เบลรู้สึกเย็นวาบ เธอจำได้ ภาพนี้เคยปรากฏในความทรงจำ เบลเดินเข้าไปใกล้ๆต้นไม้ใหญ่ที่เห็นในความทรงจำ เธอยืนทำใจอยู่นานว่าจะขุดเลยหรือรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก่อน เบลกลั้นใจรวบรวมความกล้าด้วยความอยากรู้ความจริงและจะได้ช่วยปลดปล่อยเธอคนนั้น เธอตัดสินใจขุดทันที เบลร้องออกมาด้วยความตกใจ ไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้จริงๆ มีร่างไร้วิญญาณ ตอนนี้เหลือไว้เพียงโครงกระดูกอยู่ใต้ต้นไม้ ตำรวจมาถึงและยืนยันว่า ร่างนั้นเป็นศพของหญิงสาวที่หายไปเมื่อหลายปีก่อน เบลเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตำรวจจึงสามารถติดตามหาแฟนหนุ่มของหญิงสาว และเขาได้รู้ความจริงสักทีว่า เธอไม่ได้หนีหายไปไหน แต่ถูกฆาตกรรม ขอบคุณนะ เบล เสียงกระซิบครั้งสุดท้ายครั้งนี้ เบลไม่ได้รู้สึกกลัว เบลรู้สึกโล่งใจ เธอช่วยให้หญิงสาวได้ไปสู่สุคติ และคดีคนหายก็ได้ถูกไข เรื่องราวของเบลและหญิงชุดแดง ได้กลายเป็นเรื่องเล่าที่คนในชุมชนต่างเล่าขานกันไป